ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube ครับพี่น้อง อ่ะวันนี้นำมาอยู่กับทีมงานเสียเจครับผม เอาไปเทบ้านเมียฝรั่งครับพี่น้องตกข่างไปยังไม่เลี้ยวเนาะนะ ก็ หลังจากฝนตกหลายวันพี่น้องเนาะก็เพิ่งได้ลงมือทำงานครับพี่น้องนะ ไปเดี๋ยวตามไปดูครับผม ครับพอดีให้เจ้าของที่แกถ่ายให้เนาะผมก็ขึ้นไปขับรถครับพี่น้องนะ ให้เจ้าของที่แกถ่ายบอกว่า ถ่ายให้เนี่ยป้าเลยแกถ่ายให้เนาะครับผม ไปเราตามไปดูครับผมผมกำลังจะเทดินครับพี่น้อง นะ ให้ป้าแกถ่ายให้ครับผมนะ ไม่เท่าฝรั่งครับผมพี่น้อง ครับ เดี๋ยวก็ผมเทเสร็จปุ๊บนี่ผมจะจอดถ่ายทุกคันเลยครับพี่น้องนะ ว่าเขาบอกไม่ได้ถ่ายครับไม่มีเวลาเนาะ พอดี เสียเจเขาก็ด่วนครับผมพี่น้องเพราะว่ากลัวฝนตกครับ นะได้วิ่งจนสายแล้วพี่น้องเนาะเกือบเที่ยงบ่ายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายดูแต่ละคันครับพี่น้องโอเคครับ ครับผมตามไปเลยลูกพี่สามารถเราครับผมมาละครับผม นะ เดี๋ยวทยอยตามกันมาเรื่อยๆครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่สี่คันครับพี่น้องเนาะ แล้วทีมงานเสียจีก็ทยอยตามกันมาครับผมนะ ลูกพี่สามารถเราก็จะดำแล้วครับผมนะ ร้อยสิบห้าคันนี้มีสโลครับพี่น้องนะ ขึ้นบ่อจิบๆเลยสบายด้วยนะพี่น้องไม่ต้องเร่งเครื่องครับดึงสโลขึ้นลุยเลยอ่ะ ไปแล้วครับผมไปไปแล้ว เดี๋ยวฝรั่งเขาจะยกบ้านครับพี่น้องนะ ครับผมพี่น้องเสียนุมาแล้วครับผมนะ รถเสียเจครับผมนะ ครับมาละเสียนุเรานะ โอ้ ต่อเจ็ดห้าเทอร์โบครับพี่น้องนะ สุดจัดครับพี่น้องนะความแรงไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง อ่ะต่อไปพี่น้องเดี๋ยวลูกพี่สามารถออกมาก่อนเนาะ พี่สามารถออกมาเลยครับ แล้ว ถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องนะ ก็ได้เวลาพักเที่ยงพอดีผมได้เวลากินข้าวเนาะ นะ ลูกพี่สามารถออกมาแล้วครับผมนะ กินข้าวก่อนครับผมพี่น้อง ลูกพี่สามารถบอกครับ มามามาเดี๋ยวขอถ่ายยูทูบก่อนครับผมนะ ไปเสียนุไปแล้ว ครับตามไปด้วยเสียนูเราเนาะ ร้อยเจ็ดห้าครับผมพี่น้อง ประมาณร้อยเที่ยวครับพี่น้องตรงนี้เนาะ เสริมทำทำจกบานครับพี่น้อง ตั้งตั้งกองไว้ ครับ เสียนุไปแล้วครับผมนะ เดี๋ยวเสียบอยจะมาดันครับผมพี่น้องนะ ช่างบอยช่างบอยเสียบอยเนาะ ไปครับผม ไม่คันแล้วครับพี่น้องเสียสุภาพเราเนาะ อ่านี่รถทีมงานเสียเจครับผมนะ เสียสุภาพเราครับครับผมนะ มาแล้วพี่น้องนะ ครับเสียนูถอยก่อนถอยก่อนครับผมพี่น้องเสียสุภาพมาก่อน ครับ สุภาพถอยรถนักครับพี่น้อง นักมาก่อนครับผม ไป ตามไปดูเสียสุภาพเราที่ทีวีครับผมพี่น้อง โอเคครับ ไปแล้ว นี่ก็คันใส่ครับพี่น้องมีสี่คันเนาะทีมงานเสียเจเรา ครับ แล้วถ่ายเสร็จปุ๊บก็นะขออนุญาตกินข้าวครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงที่นี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขออนุญาตกินข้าวครับสวัสดีครับ